แกล้งอ่ะ โอเคตามนั้นแหละ อ่ะวันนี้มีรุ่นประมาณนี้ตอนนี้กี่นาทีแล้วสามสิบแปดนาทีแล้ว อ่ะสาวๆใครอยากเห็นอะไรไหมหรือจะให้พี่แกะไอตัว Dolly Mix ตัวนี้ให้ดูเลยก็ได้นะ จะดูไหมล่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนคือคนมันน้อยไงมันมีแบบไม่เกินสิบคนอย่างเงี้ย พี่ก็เลยบอกเออยังไม่แกะดีไหมรอให้แบบวันไหนมีไลฟ์เยอะๆค่อยแกะแต่วันนี้ตัวสำคัญคือพี่แกะให้ดูไปแล้วไง หนูหลงทั้งคู่เลย ชอบทิ้งชอบทั้งคู่ว่าแล้วไงน่ารักเป็นนะ <laughs> น่ารักจังเลยอ่ะ เอ้ยน่ารักกันเลยอ่ะสาวๆอุ้ยตกใจ อุ้ย รอยยิ้มแบบตกใจ โอ้ย เออเราจะจัด โอ้ น่ากลัวอยู่เอ้ยระวัง มันเป็นแบบ finger นิ้วอ่ะพี่อยากเอาออกมาเล่นยังเลยอ่ะถ้าเกิดพี่เล่นพี่จะเอากลับไปที่เดิมได้ไหมอ่ะ น้องเขาเป็นทั้งพวงกุญแจด้วยนะสาวๆเดี๋ยวพี่เอาให้ดูชัดๆดีกว่า ถ้าพี่แกะเอ้ยทำไมน้องหน้าแบบเบี้ยวๆหน่อยวะเนี่ย อืมทำไมน้องตัวนี้ดูเหมือนตาจะเจ็บๆหน่อยนะ อ๋อ คือน้องเป็นแบบเห็นป่ะใส่นิ้วเข้าไปได้แล้วก็เป็นพวงกุญแจด้วยนะสาวๆเห็นป่ะเนี่ย แบบเป็นพวงกุญแจได้ ชอบเหมือนกันเลยน้องมุกจ๋า เฮ้ยรอยยิ้มแบบ อันตรายมา เปลี่ยนเพลงดีกว่า <laughs> เดวิลมาต้องเปลี่ยนเพลง อ่ะเอาใจหน่อยก็ได้ โอเค ชอบเหมือนกันเลยหนูมุกจ๋า เดี๋ยววันนี้แกะตัวนี้ดีกว่าพี่อยากแกะให้มันแบบแกะไปเลยอ่ะ อันนี้คือของลูกค้าก็แบบเอาให้อยู่ในห่อไป หรือเปล่าแกะก็ได้ ขอเล่นตัวหนึ่งแล้วกันนะ เนี่ยเอาอันนี้แล้วกัน นี่ นี่ น่ารักไหม คือแบบพี่มีอีกตัวหนึ่งใช่ป่ะพี่ก็ไม่กล้าเล่นนะแต่ตัวนี้เอาออกมาเล่นดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนน้องมีอะไรติด นี่น่ารักอ่ะ เฮ้ย สวยขนาดนี้เลยเหรอ เพิ่งแกะไง โอเค ตามนั้นนะคะ อ่านก่อน ทำเป็นกลัวสปอนเซอร์นะคะ สวัสดีเมียบีมาแล้วเหรอคะ ขอให้สุขทั้งกายทั้งใจนะ แม่ ใช่ เราไม่สามารถเถียงสปอนเซอร์ได้นะ อ่านก่อนลูก คนนี้หนูไม่กล้าเล่นเลย กลัวน้องมองมือหนู อ๋อใช่ลูกใช่ ใช่ลูกใช่ เดี๋ยวเล่นแป๊บเดียวต้องเอาไปเก็บนะลูก น้องดำง่ายแน่นอนตัวเนี้ยเดี๋ยวลองใส่รถเข็นสิลูก อ่ะ นี่เพลงโปรดของพี่เมียบีเลยนะเพลงเนี้ย ตามนั้นนะ มีประมาณนี้นะคะของใหม่วันนี้แต่ก็เยอะแล้วนะ แค่แบบนิดๆหน่อยๆตรงนี้เป็นหมื่นเลยอะสาวๆพี่ว่าของซานริโอแพงเกินไปแล้วนะ ในยุคแบบนี่แค่พี่เอาเอามาที่แบ่งจากลังมานะโคตรแพงอะเออเหนื่อยจู เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อยู่ไหนเนี่ย แต่ตอนที่พี่ขโมยมานะคะสปอนเซอร์พี่เขาบอกแล้วว่าเขาชอบตัวสีฟ้ามากกว่า นะคะ เดี๋ยวก่อนพี่จะหาทางแบบ ให้เห็นทั้งคู่ยังไงดี เอ้ยเดี๋ยวก่อนมันมันตั้งไม่ได้ขอเวลาพี่มอลลี่แป๊บนึง น่ารักไหมลูก อืมขอให้มีความสุขนะลูกถ้าชอบก็ capture รูปไปสะสมได้เลยแต่อย่าไปใช้ในทางการค้านะลูก นะคะสำหรับท่านแบบสมาชิกท่านอื่นนะนะคะแต่ว่า เด็กที่เป็นลาปฏิแลที่สนิทกับพี่ท่านรู้อยู่แล้วนะคะ <coughs> นะครับว่าแบบเออถ้าเราไม่มีของอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปนั่นลูก โอเคนะแต่ถ้าแบบเล่นๆได้เลยเอาเลยครับ เดี๋ยวไว้รอคนเยอะๆรอบหน้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่ว่าพี่จะไลฟ์อีกรอบหนึ่ง นะคะเพราะพรุ่งนี้พี่จะเอาเมซองตัวสีเข้มมาลองเทียบดูหน่อยสิพี่จะลองดูว่ามันจะเป็นของพี่จริงหรือเปล่า นะคะถ้าเกิดพี่สามารถเอามาไลฟ์ได้เอามาเล่นได้อะก็แสดงว่าเป็นของลาปฏิแรกเราใช่ไหม แต่ถ้ามันเล่นไม่ได้อย่างเงี้ยก็แสดงว่าเขาเก็บเอาไว้ซื้อไว้ให้สาว นะคะ น่ารักหมดใหญ่น่ารักเลยลูก หนูชอบตัวไหน อ่ะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ ปากกานี่คือปากกาพร้อมส่งสาวๆในถุงช้อปปิ้ง นะคะบอกอีกครั้งหนึ่งส่วนอย่างอื่นคือ pre-order นะคะซึ่งเขา pre กันมาเป็นเดือนแล้วนะคะ อ่าของเพิ่งแบบ ถ้ามาแบบเครื่องบินก็ไม่นานไม่เกินสองอาทิตย์นะคะเต็มที่แต่ถ้าแบบมาทางนั้นก็คือช้านิดนึง นะคะ โอเค น้องเพนกวิน เพราะเพนกวินเนี่ยเป็นงาอ่อนได้อีกแต่ถ้าตัวใหญ่พี่ว่ามันไม่ค่อยเป็นงาอ่อนนะ ดูพุงดิ กินปลาเข้าไปเยอะหน่อยอ่ะ คือมันเป็นน้องไมเมโลดี้ที่ใส่ฮูดแมวน้ำป่ะ ของหนูค่ะ โอเคเดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เอามาลองเทียบ คนนี้หนูไม่กล้าแตะเลย ควรลองบนหนู น่ารักกันจริงๆเลย โอเค สี่สิบหกนาทีละเดี๋ยวอีกห้าสิบนาทีพี่มารีบไปละ นะคะก่อนไปพี่จะส่งด้วยน้องเบสอบ วันนี้คู่นี้เคยนี่เลยนะพี่บอกเลยน้องคู่นี้คือแบบ คือตัวหลักของไลฟ์เราวันนี้นะคะ สามารถดูเป็นตัวอย่างก่อนทำการ pre-order รอบต่อไปได้ นะคะ ปีนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะปีที่แล้วพี่จำได้ว่าเมซองเดอฟเลอร์เนี่ยแบบแย่งกันสุดฤทธิ์เลยอะนะคะ ปีนี้แบบมันยังพอแบบมีขายอยู่หน้าช็อปได้ไงไม่รู้ถ้าขนาดผ่านมาประมาณอาทิตย์นึงเนี่ยไม่น่าจะเหลืออยู่หน้าช็อปอะไรพวกนี้แล้วนะ ถ้าเป็นแบบในยุคปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ยังแบบยังยังพอมีหลงเหลือ <laughs> ใช่แม่ เพราะว่า เพราะว่า Shopee เขามีกฎห้ามว่าห้ามขายของที่ไม่ตรงกับลิงก์เพราะงั้นเนี่ยหนูมีปากกาขายนะ คือแบบมีปากกาขายแน่นอน คือตอนแรกอะจะเอาไอ้ตุ๊กตาของไอ้หนูมุกอะที่แบบว่าไปเป็น princess สี่ตัวมาขายแต่แบบพี่ไม่มีของที่จะโชว์เดี๋ยวเขาก็หาว่าไม่มีของโชว์อีก นะพวกเครื่องสำอางเครื่องสำอางอะไรพวกเนี้ย นะคะเพราะงั้นเนี่ยพี่ก็ต้องเอาของที่แบบพี่ <laughs> ใช้ตัวเนี้ยแหละ เป็นหน้าม้าไปก่อนลูกเฮ้ย <laughs> <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยว Shopee เขาบอกว่าลงสินค้าไม่ตรงกับสิ่งที่ขายไง นะคะ อ่ะเอาให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ นะคะปากกาค่ะ เฮ้ยมีสองลายนะคะ อันเนี้ยคือตรง ถ้าเกิดมันเหลืออยู่แท่งเดียวใช่ไหมถ้าขายไม่ได้พี่ก็เก็บแล้วนะคะ นะคะแล้วก็อันเนี้ยพี่ยอมรับว่าพี่ทำแตกนะคะตรงนี้ทำหล่นบ่อยไงเพราะหัวมันชอบหลุด นะคะปากกาขายค่ะอันนี้เป็นของใหม่นะคะราคาป้ายเซ็นทรัลอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบห้าแล้วสาวๆพี่เลยลงไว้สามร้อยยี่สิบนะคะแล้วมีค่าส่ง อี เอ็ม เอส อีก นะคะประมาณนี้เออขอให้พี่มีกำไรนิดนึงเถอะเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่แบบขายแบบเท่ากับป้ายเลยคือพี่จะโดนตัดตัดแล้วก็คือแบบ หายไปเลยครับค่าดำเนินงาน เดี๋ยวอ่านก่อน ไม่บอกหนูจะได้เอาไปใส่รถในวันนั้น อะไรลูกคะจะมา อ๋อใช่ใช่ เครื่องสำอางของบริษัทพี่เดย์ขายแยกไปขายสิ ก็นี่ไงอยู่ในตู้จะไม่มีไม่โชว์ไม่ได้ไม่ไม่ได้ลงถุงช้อปปิ้งไว้เรื่องเครื่องสำอาง หยิบเอามาขายไม่ได้ เออมันต้องมีของให้ตรงนะ วันนั้นโดนแจ้งเตือนเลยครับเด้งมาเลย ขายของกับสินค้าที่ไม่ตรงกับลิงก์โอ้โห เพราะงั้นใครเข้ามาขายปากกาไปก่อนละ อ่ะตามนั้นแหละ เออเฮฮากันไปนะของสาว โอ้โหพี่วอลลี่ก็แบบเออ happy ดีนะวันนี้ นะคะ เออเราก็รักกันไปนะเราอยู่กันแบบ แก๊งชาวน่ารักนะคะสาว อ่ะพี่ว่าเฮ้ย อ่ะพี่ขอรู้อยากรู้อ่ะแม่แม่กับหนูมุกเลยลูก พี่มอลลี่อยากรู้ ว่าคู่เนี้ยตัวไหนหนูว่าสวยกว่ากันซีรีส์นี้กับอันเนี้ย ซีรีส์ปีที่แล้วกับซีรีส์นี้แม่ อันนี้คือของปีนี้นะอันนี้ของปีที่แล้ว อ่ะลองดูว่าอันไหนสวย คือสปอนเซอร์พี่มอลลี่เขาบอกแล้วว่าว่าตัวไหนสวยเขาบอกว่าอันนี้สวยกว่าอันซ้าย อันนี้คือเหมือนมัน มันไม่ค่อย detail ไม่ค่อยเยอะเท่าปีนี้ปีนี้คือแบบ detail เยอะกว่า แต่อุ้งเท้าน้อยๆก็ยังคงเอกลักษณ์นะคะของปีที่แล้วอุ้งเท้าจะเป็นสีออก สีแบบโอรสหน่อยๆอันนี้ออกม่วงนิดๆนะคะ อันซ้ายใช่กระโปรงต่างกันใช่ลูก อันซ้ายใช่ไหมใช่ซีรีส์ปีนี้สวยกว่าปีที่แล้วจริงๆนะคะ อ่ะลงมติเลย ใช่ลูกอ่ะเห็นไหม ปีนี้เขาเหมือนเขาพัฒนาการทำค่ะให้สวยขึ้น นะคะแต่ถ้าเราเป็นสาวกเราก็ต้องมีครบทุกปีถูกไหม นะคะนี่ ปีนี้แบบนางทำออกมาแบบเป็นบัลเล่ต์เนี่ยเป็นกระโปรงแบบกระโปรงแนวโลลิต้าค่ะ ก็เลยแบบสวยจัดๆเนี่ย อ่ะเดี๋ยวพี่มารีไปละอีกไม่นานนะคะ วันนี้เดวิลเงียบเลยนะคะ ของปีนี้แพรบองหวานกว่าอ่ะ คู่นี้สวยสุดของวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์อีกไลฟ์คู่นี้อีก นะคะเผื่ออ้อนเอาของของขอสต็อกเพิ่มมาใส่บ้านตุ๊กตาเราไว้เผื่อมีเด็กอยากได้ จะได้มาดึงไป คู่นี้สวยสุดของวันนี้ พี่จะบอกเลยนะว่าพี่โชคดีมากที่ได้ตัวอ้วนขนาดเนี้ย นะคะตัวนี้ดูดูจริงๆแล้วไม่ค่อยอ้วนเห็นปะ เออถ้าเราดูเปรียบเทียบอะดูความอ้วนของหน้าน้องอะ อ้วนต่างกันมากเลย พรุ่งนี้รอสีเข้มใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้สีเข้มมาไลฟ์ใกล้ๆนะคะถ้าเขาบอกว่าเขาให้พี่ก็คือสามารถไลฟ์ได้ใช่ไหมล่ะ อย่าลืมน้องอ้วน ได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันสาวๆนะคะวันนี้ขอให้มีความสุข นะคะก่อนที่ปิดคลิปปากกาค่ะ ที่มีปากกาขายนะคะพร้อมส่งค่ะ นะคะ Shopee พี่มีของขายแบบ ตรงเป๊ะกันลิงก์ลิงก์เลยนะ ตามแล้วนะ <laughs> เป็นแม่ค้าขายปากกาแล้วเว้ยเฮ้ยโคตรเท่เลยแหม อย่างเท่พี่มอลี่ จริงๆพี่น่าจะ happy มากกว่านี้นะวันนี้เกลียดเดวิลมากเลยอะ ไปละ ยิ้มอยู่ได้จะยิ้มทำไมเนี่ย ปากกา <laughs> โอเคแม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน เออเดี๋ยวใครดูนะ จะเอาคืนได้สะสมเลยไปดู